ทฤษฎีการเรียนรู้พุทธิปัญญานิยม
ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มปัญญานิยม อธิบายการเรียนรู้โดยเน้นความสำคัญของกระบวนการเชาวน์ปัญญาของบุคคลว่ามีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ โดยเห็นว่าการเรียนรู้เกิดจากความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ และยังสามารถสรุปหรือสร้างความคิดรวบยอดที่เกี่ยวกับสิ่งนั้นนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งจะแยกอธิบายดังนี้ ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มเกสตัลท์เกิดขึ้นในประเทศเยอรมัน ผู้นำของนักจิตวิทยา กลุ่มนี้คือ แม็กซ์ เวอร์ไทเมอร์ วอล์ฟแกง โคเลอร์ เคนต์ คอฟกา และเคอร์เลวิน สามท่านแรกนะคะ จะเป็นนักจิตวิทยากลุ่มเกสตัลท์ส่วน
เคอร์เลวิน
ตอนแรกก็รวมอยู่ในกลุ่มเกสตัลท์ด้วย แต่ภายหลังได้แยกตัวออกไป ทฤษฎีของเคอร์เลวินนะคะ เรียกว่าทฤษฎีสนาม ทฤษฎีกลุ่มเกสตัลท์เน้นความสำคัญของกระบวนการทางเชาวน์ปัญญาของบุคคลว่ามีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ โดยมีความเชื่อว่าบุคคลจะมีความเชื่อสิ่งรอบๆตัว ในลักษณะที่มีความหมาย บุคคลจะรับรู้สิ่งต่างๆในรูปแบบของส่วนรวมทั้งหมด บุคคลจะรับรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นคนเก้าอี้รถต้นไม้หรือดอกไม้ ในลักษณะที่มีความหมายแบบเดียวทั้งหมด ทั้งรูปร่างและไม่ได้รับรู้เฉพาะเส้นสีหรือส่วนใดๆส่วนหนึ่ง ดังนั้นส่วนรวมทั้งหมดเป็นสิ่งที่มีความหมายมากกว่าการรวมเอาส่วนย่อยๆเข้าด้วยกัน หลักการเรียนรู้ของกลุ่มเกสตัลท์กล่าวว่าการเรียนรู้ที่เน้นส่วนรวมมากกว่าส่วนย่อยนั้นจะต้องเกิดจากประสบการณ์เดิม และการเรียนรู้ย่อมเกิดขึ้นสองลักษณะคือ หนึ่ง การรับรู้ ความหมายก็คือการแปลความหมายจากการสัมผัส การรับรู้ที่เห็นได้ชัด คือการรับรู้ทางสายตา ได้แก่การมองเห็นภาพต่างๆ และการรับรู้ทางหู ได้แก่การได้ยินเสียงต่างๆ สอง นะคะ คือการหยั่งเห็น หมายถึงการเกิดความคิดแวบขึ้นมาทันทีทันใดในขณะที่ประสบปัญหา โดยมองเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาตั้งแต่เริ่มแรกเป็นขั้นตอนจนจบ
ลักษณะสำคัญของทฤษฎีการเรียนรู้พุทธิปัญญานิยม หนึ่ง เน้นกระบวนการคิด ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของผู้เรียน เช่น ความใส่ใจ การรับรู้ การจำ การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา สอง ผู้เรียนเป็นผู้สร้างความรู้ ผู้เรียนไม่ได้แค่รับข้อมูล แต่ต้องสร้างความเข้าใจและความหมายด้วยตนเองโดยปรับโครงสร้างความคิดที่มีอยู่ สาม ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เช่น ครู เพื่อน เป็นสิ่งสำคัญในการกระตุ้นให้เกิดความไม่สมดุลทางความคิด และนำไปสู่การสร้างความรู้ใหม่ สี่ การเรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางปัญญา การเรียนรู้ที่แท้จริงคือการที่ผู้เรียนสามารถจัดระเบียบข้อมูลที่มีอยู่ให้เป็นระบบ และถ่ายโยงความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ได้ ห้า บทบาทครูคือผู้ช่วยผู้อำนวยความสะดวก ครูออกแบบกิจกรรมและจัดสภาพแวดล้อมให้ผู้เรียนได้มีโอกาสค้นพบ และสร้างความรู้ด้วยตนเอง เช่น การเสนอภาพรวมก่อนส่วนย่อย คือการเห็นเห็นภาพก่อน หก การเรียนรู้เชิงความหมาย การเรียนรู้ควรเป็นไปอย่างมีความหมาย เชื่อมโยงกับสิ่งที่รู้แล้ว เช่น ทฤษฎีของออซูเบล กลุ่มปัญญานิยมให้ความสนใจเกี่ยวกับกระบวนการคิด การให้เหตุผลของผู้เรียน ซึ่งแตกต่างจากทฤษฎีการเรียนรู้ของกลุ่มพฤติกรรมนิยม ที่มุ่งเน้นพฤติกรรมที่สังเกตได้เท่านั้น โดยมิได้สนใจกับกระบวนการรู้คิดหรือกิจกรรมทางสติปัญญาของมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักจิตวิทยากลุ่มพุทธิปัญญาตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องศึกษากระบวนการดังกล่าว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสังเกตได้ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นการให้ความสำคัญในการศึกษาเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเร้าภายนอกกับสิ่งเร้าภายใน ความรู้ความเข้าใจหรือกระบวนการรู้คิดที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ ขอบเขตที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการรู้คิดได้แก่ ความใส่ใจ การจำได้ จินตนาการหรือการวาดภาพในใจ การตัดสินใจ การจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ การรับรู้ การคิดอย่างมีเหตุผล การคาดการณ์ล่วงหน้าหรือการมีแผนการรองรับ การแก้ปัญหา การแปลความหมาย
ทฤษฎีกลุ่มปัญญานิยมนี้จำแนกย่อยออกเป็นหลายทฤษฎีเช่นกัน แต่ทฤษฎีซึ่งเป็นที่ยอมรับกันมากในระหว่างนักจิตวิทยาการเรียนรู้และนำมาประยุกต์ใช้กันมากกับสถานการณ์การเรียนการสอน ได้แก่ การพัฒนาทางด้านสติปัญญาของเพียเจ ทฤษฎีการเรียนรู้โดยการค้นพบของบรูเนอร์ ทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีความหมายของออซูเบล ทฤษฎีการประมวลสารสนเทศ และการเรียนรู้เกี่ยวกับการคิดของตนเอง การประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน หนึ่ง เชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ ก่อนสอนให้ถามหรือทบทวนสิ่งที่เด็กเคยเรียนรู้มาก่อน ตัวอย่าง จำเรื่องเมื่อวานได้ไหม หัวข้อนี้คล้ายกับอะไรที่เราเคยเรียน เพราะสมองเรียนรู้ได้ดีเมื่อเชื่อมข้อมูลใหม่เข้ากับข้อมูลเก่า สอง อธิบายเนื้อหาเป็นขั้นตอน มีลำดับชัดเจน สอนจากง่ายไปยาก แบ่งเนื้อหาเป็นส่วนๆ ไม่ให้เยอะเกินไปเกินไปทีเดียว ใช้แผนภาพ ตาราง ช่วยให้เห็นโครงสร้างความรู้ ช่วยให้สมองจัดระบบข้อมูลได้ง่าย สาม ดึงความสนใจผู้เรียน ใช้ภาพ สี เสียง วิดีโอ หรือคำถามที่น่าสนใจ เน้นจุดสำคัญ เช่น ขีดเส้นใต้ หรือนำเสนอด้วยตัวอย่างชัดๆ เพราะความสนใจเป็นประตูสำคัญของการรับรู้ สี่ ช่วยให้จำได้ดีขึ้น ทบทวนสั้นๆหลายครั้ง เชื่อมโยงด้วยเรื่องราว อุปมา หรือคำย่อ ให้ผู้เรียนสรุปด้วยคำพูดของตัวเอง การสรุปเองหรือการประมวลผลลึก ทำให้จำได้นาน ห้า ใช้คำถามกระตุ้นความคิด ตั้งคำถามที่ชวนคิด ไม่ใช่แค่ตอบใช่ไม่ใช่ เช่น ทำไม ถ้าเกิดแบบนี้จะเป็นอย่างไร ให้ผู้เรียนอธิบายวิธีคิดมากกว่าคำตอบ เพราะเน้นการคิดไตร่ตรองไม่ใช่จำอย่างเดียว หก ให้ผู้เรียนมีส่วนสร้างความรู้เองให้แก้ปัญหา ทำกิจกรรมเปรียบเทียบข้อมูล ให้ค้นหาคำตอบจากตัวอย่างหรือสถานการณ์ ทำให้สมองเชื่อมโยงข้อมูล และสร้างความเข้าใจอย่างแท้จริง เจ็ด ส่งเสริมการรู้ว่าตนเองกำลังคิดอะไร ให้ผู้เรียนประเมินตนเองว่าเข้าใจตรงไหน ยังไม่เข้าใจตรงไหน เขียนบันทึกสั้นๆหลังเรียน เช่น วันนี้ฉันเข้าใจเรื่องอะไรที่สุด ช่วยให้เด็กปรับวิธีเรียนรู้ของตนเองได้ดีขึ้น แปด บทบาทของครู ไม่ใช่แค่บอกความรู้ แต่เป็นผู้ช่วยจัดระบบความคิดให้ผู้เรียน ชี้แนะว่าควรคิดอย่างไร ควรแก้ปัญหาแบบไหน ใช้ฟีดแบ็กแบบอธิบายไม่ใช่แค่ถูกผิด เก้า ตัวอย่างง่ายๆ วิชาคณิต ให้เด็กอธิบายวิธีคิดไม่ใช่แค่ตอบถูก วิชาภาษาไทยใช้แผนผังเรื่องราวเพื่อช่วยจำเนื้อเรื่อง วิชาวิทยาศาสตร์ใช้การทดลองแล้วให้เด็กอธิบายเหตุผล วิชาสังคม วิเคราะห์เหตุและผลของเหตุการณ์ต่างๆ